กบการทำสลายนง่ยๆภายใน7นาทีปลอดภัยของแพ้จากเกหลีมาดูกันว่าเล่นยังไงี่ชุดนะคะก็จะมากบบขวดที่เป็นโซลูชันแบบนี้นะคะสีฟ้ากับสีไซส์แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเม็ดอีกนะคะเอาไว้ผสมอนทำเสร็จนะแค่นี้เองนะคะวิธีง่ายๆแต่ว่าปลอดภัยสำหรับเด็กอันนี้จะเป็นชุดสีฟ้านะคะก็จะมี ก็เอาเดสนะคะเทเทลงไปเลยแล้วเราก็ค่อยๆเอาบ,บีบเลยบีบลงไปเลยได้ไหมเทล,ลงไปเลยนล้วก็หนีนะให้หมดเลยอ่าใช่ค่ะในกล่องนะคะคุณผู้จัดครอบว่าอ,อันนี้ดูสิไม่มีกลิ่นปลอดภัยสำหรับเด็กนะคะ เขาบอกว่าถ้าจะให้ลายนะคะที่มันแบบหนหืดหนืดหน่อยนะคะเขาก็บอกว่าไม่ต้องใส่ตัวสีขาวให้หมดแต่คือครั้งนี้เราเริ่มทำครั้งแรกนะคะเราก็จะลองใส่แบบให้เป็นสีขาวทั้งหมดเลยพอ <Okay. S 1> ใส่สีฟ้าเสร็จแล้วนะคะเราจะค่อยๆใส่สีขาวลงไปแล้วก็คนนะคะเดี๋ยวให้ทุกคนดูซิเมื่เป็นยังไง ที่เราทำสักประมาณ5นาทีนะคะคนไปไเรื่อยๆฟองเยอะไม่เป็นไรนะคะเราก็ใส่เม็ดอันนี้ลงไปเย้แล้วแล้วเราก็ได้สไลม์ของเราแล้แลววิธีเก็บรักษานะคะเพื่อให้เราสไลม์เราอยู่ไ,ได้นาน,นะะอยู่ได้นานนะคะก็คืออย่าลืมเก็บไว้ในถุงที่เป็นแบบ สำเร็จแล้ว <laughs> <laughs> เป็นครั้งแรกของน้องไคยเลยที่เล่นสไลด์เพราะว่าปกติไม่ได้ให้เล่นนะคะกลัวไม่ปลอดภัยแต่อันนี้นับรองว่าปลอดภัยนะคะก็เลยเอามาถ่ายนะคะถ้าไม่ปลอดภัยที่ร้านไม่มีแน่นอนเป็นของเกาหลีนะคะมาเล่นกันได้เลยเล่นดึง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 แล้วก็ปลอดภัยด้วยมีสีฟ้า เอ้สีชมพูสำหระบเด็กผู้หญิงด้วยนะดยเดี๋ยวเราลองทำดูแล้วก็สมสีกันว่าเป็นยังไงก็ได้